และผมนายลาสเลิฟขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pro Evolution Soccer สองพันสิบห้า หรือ วินนิ่ง ไหมสาด ก็วันนี้ก็จะมาจำลองแมตช์กันอีกแล้วครับผม ก็จะเป็นฟุตบอล ICC นะครับ ก็คือ International Football Cup นะครับ ก็จะไปแข่งแบบตามประเทศต่างๆนะฮะ ถ้าเกิดแบบใครติดตามอยู่ก็จะรู้นะครับ ว่าจะมีไปแข่งที่อเมริกาไปออสเตรเลีย แล้วก็ไปที่ประเทศจีน ซึ่งเป็นการเอาทีมใหญ่หลายๆทีมของยุโรปและอเมริกามาเจอกันนะครับผม ก็วันนี้ ก็ผมจะมาเล่นเป็น ม่วงมหากาฬ Fiorentina ซึ่งคู่ปรับของผมก็จะไม่ใช่ใครอื่น แชมป์ยุโรปซีซั่นก่อนนี่เอง FC Barcelona ก็เดี๋ยวผมขอเข้าไปเอ่อปรับแผนการเล่นกันสักนิดนึง ก็เดี๋ยวนะ แผนมันของผม ฟิออนะครับ ก็ ผมขอปุ๊บเลือกเป็นอันนี้ เดี๋ยวขอปรับแผนการเล่นสักหน่อย อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้นะ อันนี้ อันนี้ แผนการเล่น อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผิดผิด ปุ๊บ เข้าไปใหม่ อ่า อันนี้ ปุ๊บ อ่า อันนี้ปรับแผนการเล่นนะฮะ แผนการเล่นของผมก็อย่างที่เคยเห็นเห็นกันนะฮะ ก็จะเป็น Quick Counter นะฮะ คือการโต้กลับเร็ว ส่วนตัวตรงนี้ก็ปุ๊บ ก็เลือก by form นะฮะ ใครฟอร์มดีก็จะได้ลงนะฮะ ปั๊บ อันนี้คือเลือกแบบธรรมดาเดี๋ยวนะ เอาเลือกอะไรอะ เลือก by form ดีกว่า ใครฟอร์มดีก็จะได้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวผู้เล่นกันสักนิดนึงแล้วกันนะ ก็ ปั๊บ อ่า อันนี้ผู้รักษาประตูของผมก็จะเป็น ลูปาเตลลี่นะครับผม ส่วนแผง back four ก็จะเป็น วากาส แล้วก็โรดิเกส แล้วก็ซาวิดนะครับ แล้วก็นี่คือไมกาลิชาร์ดนะฮะ ผมเป็นอดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้เขา ปั๊บ อันนี้ก็เป็นบาเดสนะครับผมกองกลางตัดเกม อ่า อันนี้มาถึงที่กองหน้าตัวลุกครับ เออ กองกลางตัวลุกครับ <laughs> แหม กองหน้าอยู่ข้างหน้าหากองกลางเว้ย กองกลางตัวลุกก็จะเป็นอันนี้ก็จูเซเป้ลอสซี่ เดี๋ยวผมย้ายลอสซี่ขึ้นไปข้างบนดีกว่าไหม เดี๋ยว เอ่อ ย้ายลอสซี่ไปเป็นหน้าเป้าแล้วกันนะ อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแม่งเลยดีกว่า อ่า ดูค่า ค่านี่ฮะ ค่าความสามารถนะฮะ ก็จะเป็น แปดสิบสอง เจ็ดสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเก้า เอ่อ เดี๋ยวเอา วาเลโลแล้วกันนะ ก็นี่เอาเข้าไปวาเลโลกับ อิลิกิตนะครับผมเป็นกองกลางตัวรุกของผม อ่าส่วนนี้จัวควินซานเชสนะครับผม อันนี้จูเซเป้ลอสซี่ อันนี้เออคาราโดนะครับผมเป็นสามประสานของผมเอง เรามาดูทางฝั่งของ barcelona กันนะฮะ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเคลาดิโอบาโวนะฮะผม จอร์ดี้อันบ้าแล้วก็ กองกลางสองตัวก็จะเป็นมาเตอูกับมาเชลาโน่นะครับแบ็คขวาจะเป็นแดนนี่อันเวส ส่วนกองกลางตัดเกมของเขาก็จะเป็นเซอร์จิโอบุสเกตนะครับผมกองกลางตัวรุกก็จะเป็น เอ่ออังเดรอิเนสตานะครับผมกับลาคิติช ส่วนสามประสานด้านหน้าของ barcelona ก็จะมีทางด้านซ้ายก็เป็นเนมาร์ครับผมวันนี้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า <laughs> แล้วก็หน้าตัวเป้าจะเป็นลิโอเนลเมสซี่ไอ้นักเตะต่างดาว ส่วนด้านขวาของเขาก็จะเป็น มูเนียนะครับผมก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจัดทีมกันแค่นี้ และก็เข้าไปลุยกันเลยว้าว อันนี้เป็นเกมทิปนะฮะมีแบบจังหวะแบบเล่นฟรีคิกลงฟรีคิกเร็วอะไรอย่างนั้นนะฮะอ่ะเรามาดูบรรยากาศกันเดิมๆนะครับสำหรับ
So, here we go then.
วินนิ่งไม้สาดของผม
Fiorentina against Barcelona.
<laughs>
It's John Champion here at the microphone, and alongside me we have a top football analyst in Jim Beglin.
ก็คือ ตอนที่ผมเล่นอยู่นี้ก็คือ
Hi, John. It's been a great buzz here since I sat in my seat.
ผลการแข่งขัน จริงๆของฟุตบอล
I think this promises something special today.
รายการนี้ก็ จบไปโดยการที่ม่วงมหาการชนะ barcelona ไป สองหนึ่ง
So, away we go.
นะฮะ เรามาดูกันว่าวันนี้ผมนายละเลิฟจะทำเช่นไร นี่โยกหลอกไปก่อนนี่เดี๋ยวถ่ายบอลไปให้ทั่วๆนะฮะ
Badelj. Gonzalo Rodriguez.
มีหลายคนสงสัยว่าแบบเออผมเล่น
Vargas.
เอ่อคอมความยากระดับไหนนะฮะ
Valero.
ผมเล่นระดับ
Spooned forward.
professional นะครับผมระดับผมแล้วนะฮะยิงแม่งเลย
He's had a real go.
อือหือ โอ้
Oh, that was on target.
อ่ะ เดี๋ยว เรามาดู
Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm.
บอลอยู่ที่อันบ้า อันบ้าจ่ายมาให้อิเนสตาอิเนสตาถ่ายมาที่เน
The early signs are very encouraging now.
มาครับผมบอลอยู่ที่อิเนสตา โอ้โหเอ้ยบอลอยู่ที่ลีโอเมสซี่แล้วเอ้ยจ่ายคืนให้
Messi. Here's Neymar.
เนม่าครับเนจะมาไหมโอ้โหเนม่ายิงลูก
He's onside.
นี้ครับผม
Skimmed the left-hand post.
อือหือผ่าข้างเสา ไปฮะ
And that was more than a decent attempt.
โอ้โห
Perhaps it deserved better too.
ของหลังผมเบียดสองคนไม่สู้เนครับผม เออไม่ใช่เน วัดดาวนะฮะนี่คือเนม่า
Barcelona with a big chance and a big miss.
<laughs> โอเค อ่ะ อ่าจ่ายกันใกล้ๆนี่แหละครับ
Stefan Savic.
บอลอยู่ที่ซาวิกครับผม ซาวิกมองหาเพื่อนจ่ายผ่านให้อิลิกิตครับ
Josip Ilicic.
โอ้โหให้ไมการิชาร์ดเฮ้ยโอ้โหริชาร์ดกู
Micah Richards.
มึงเล่นอย่างนี้ อ่าจอร์ดี้แอมบ้าทุ่มมาให้อิเนสตาครับอิเนสตาโอ้ย โอ้โห
Well, much needed intervention that was too.
ซาวิก ขวางทางบอลไปได้ครับบอลอยู่ที่โรดิเกส
Gonzalo Rodriguez.
โรดิเกสจ่ายขึ้นไปวาเลโล
Valero.
วาเลโลเรือเพนเพื่อนครับ
Launches it high.
จูเซเป้ลอสซี่ว่าไง
It's one-on-one.
จูเซเป้ลอสซี่ลอสซี่ลอสซี่แปรเน้นๆครับลูกนี้ โอ้โห
Wonderful goal.
Listen, the Big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
ทางด้านบาโวของ ผู้รักษา ประตูของบาร์เซโล นานะครับ
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
ออกมา ผิดจังหวะนะครับ ผม เจอลอสซี่พักอกลูกนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันนะ
He's struck one, and he looks hungry for more.
ฮะ โอ้โห นี่แหละครับ ความสูงใหญ่ ความแข็งแกร่งของจูเซปเป้ ลอสซี่ครับ
Well, what can you say about that goal?
ผม
Well, we've just seen intelligent football from intelligent footballers.
ดูครับ โอ้ โหเป็นการแบบสวนกลับลูกนี้ฮะ
That's honed on the training ground and lovely when it comes off on match day.
เหลือบเห็น เพื่อนวิ่งขึ้นไป ครับก็เลยชิปขึ้นไปครับผม ชิปหายครับอย่างนี้ลูกนี้ ถ้าชิปไม่หายจะโดนตัดบอลนี้ครับ พักอก โอ้โห บาโวออกมาตัดบอลพลาดนะครับ ลูกนี้ ถือว่าเป็นการผิดพลาดนะฮะ ดูนะครับ ออกมาดูบาโวอะไรนี่ทำอะไร โอ้โห นี่กะไม่เล่นบอลเลยเนี่ยมันเตะอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค ขึ้นนำไปแล้วฮะ หนึ่งศูนย์ อ่ะ
We didn't have to wait long for the first goal.
ก็จะสกอร์จริง สองหนึ่ง แต่ว่าถ้าผมเล่นล่ะ ถ้าผมเล่นโจฟินว่าไง โจฟินดึงจังหวะนี้
Joaquin.
จ่ายมาแล้วก็ ลอสซี่
Giuseppe Rossi.
ฮะ
He so nearly exploited that mistake.
ขอสตันห้าวิครับ
Oh, he did really well to force a mistake by pressuring him like that.
ยิงให้ เข้าง่ายกว่ายิงให้ออกครับ โอ้ โหลอสซี่ โอ
That's great grit for you.
้ พระเจ้าช่วย นี่แบบ
We all know what he can do.
เล่นแบบ ใจเย็นเลยนะ
Yeah, he's definitely a player who looks like he can make something happen every time he's on the ball.
โอ้โหยิงให้ เข้าง่ายกว่ายิงให้ ออกครับผมเขา ทำได้ครับผม
He's just full of belief and energy.
อ่ะ ถูกกับบอลได้ครับ โอ้โห โยกมา เอาอิเนสตาจ่ายเข้ากลางให้ราคิติช
Messi. Rakitic.
ราคิติชจ่ายให้มูเนียครับ เป็นบอลอยู่ที่ฝั่ง barcelona ครับผม
Iniesta.
ถ่ายเข้ากลางมาครับ เอาเมสซี่ได้บอล เมสซี่จ่ายให้เนย์ม่า
It's Neymar.
เนย์ม่าไหม เอ้า เฮ้ยเน
Through and still going. He's on his way.
เนย์ม่าไหมโอ้โห ลูกนี้
He makes absolutely no mistake.
กองหลังพลาดเลย
Well, we're all back to square one, but I hope this game opens up from here.
นะครับกองหลัง ของทีมม่วงมหาการ ของผม
It looks as if it could happen.
โอ้โห ดูเนครับ อือหือ
Neymar showed real composure there.
การประสานงาน กันครับดูครับ
I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely kind of fluff the finish?
บอลจากอิเนส ต้าถ่ายมาที่ เมสซี่ครับ เมสซี่ก็จ่ายให้เนย์มาร์ครับเนย์มาร์ ดึงออกลูกนี้
Not him.
โอ้โห ลงไปสองครับผม โรดริเกสจะมาสไลด์ก็ไม่ทันครับ ลูกนี้ โอ้โห เนย์มาร์แปรสวนทางเข้าไปเลยนะฮะ โอ้โห ดูครับ ความแข็งแกร่งของเนครับผม โอ้โห แปรเข้าที่เสาแรกเลยนะครับ อ่ะ สองหนึ่งแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาสกอร์สองหนึ่งตามของจริงไปเลยดีกว่า ดี ไหม
So we resume with the scores back level.
Yeah, we thought that this one would be close between two strong sides like this, and I think that just goes to prove it.
อ่าเราจะ ไม่ยอม หยุดอยู่แค่นี้ ดึง หยอกก่อนครับ ถ่าย เข้ากลางมา เอาหา เอ้ย ไม่เข้ากลางอีก เอ้ยเอ้ย จ่ายมั่วแล้ว จ่ายมั่วแล้ว
Messi.
จ่ายมั่วแล้ว เมสซี่ถ่ายให้ราคิติช
Rakitic.
ราคิติชจ่ายให้อิเนต้า อิเนต้าโดนเสียบไหม
Iniesta.
โดนเสียบ ไหมนี่นะ
Jordi Alba.
ไปไหม ไปไหม ไป โอ้โหฟาวนะฮะลูกนี้
Whistle's gone for a foul.
โอ้ เป็นบอลฟาวของ barcelona ฮะ เอ้า เมสซี่ไม่ขึ้นกระโดดนะฮะ เพราะโดนโรดริเกสค้ำอยู่
Josip Ilicic.
อิลิกิตก็จ่ายมาครับ เห็นเหลือบเห็นลอสซี่อีกแล้วครับ
Micah Richards.
ได้ไหม โอ้ โห ไม่ได้นะฮะ
Dangerous moments, but he was there to intervene.
อันบ้าจัดบอลได้ บอลอยู่ที่ราคิติช เอ้า เสร็จแล้วอิลิกิตจ่ายเข้าไปให้กับ
Surely!
โจอาควิน โจอาควินเหลือบเห็นเพื่อน แ ทงไว้ลูกนี้
He plays it through.
แล้วก็เคลดิโอ โอ้โห ย
That one has just about been dealt with.
เฮ้ย คาดาโดเดอะแหมคาดิโออีก
Messi.
เมสซี่จ่ายให้เนอีกแล้วฮะต้องแบบต้องลงมาช่วยกันไล่บอลแล้วครับผมสำหรับกองหลังผมโรดิเกสแซะมาได้แต่บอลยังอยู่ที่เนมาแซะเข้าไปอีก
Here's Neymar. Messi.
บอลกระเชาะมาที่อันบ้าครับอันบ้าโดนเสียบไหมโอ้เอ้า
Jordi Alba has been caught there, definitely a foul.
ลูก นี้ ฟาวเลยครับ
Was always likely to be the outcome.
โอ้โห
Yellow card.
กัวดาโดนะครับผม
How many times does he need to be told that you can't compete like a runaway train?
อื เสียบลูกนี้ ฟาวนะครับมีการ เข้าบอลอันตรายนะฮะเข้าจากด้านหลัง
He's been asking for that.
อ่า ลาคิติเปิดเข้าไป
And plays it in.
มองออกมา ได้ครับ
And it's hoofed away.
ลอสซี่ผมถูกให้ทิ้งโดดเดี่ยวเดียวดายนะฮะไม่มีใครคอยป้อนบอลให้เลย อ่ะ เฮ้ยโอ้โหมันแข็งแกร่งนักว่าใครวะเนี่ย บอลกระชอกมาที่ริชาร์ดริชาร์ดจ่ายขึ้นหน้าไป คาดาโด
Cuadrado.
กัวดาโด
Jordi Alba. It's Messi.
ว่าจ่ายให้เมสซี่เมสซี่ยังโยกหลบอยู่แล้วก็โอ้โห
Messi staring straight at his opposite number.
หลบสองหลบ สามเลยเว้ยเฮ้ย จะเก่งเกินไปแล้ว
He makes his way towards the penalty area.
อ้าวซาวิดได้บอลมาแล้วจ่ายขึ้นไปครับ
Badelj.
บอลอยู่ที่แบดเดส จ่ายขึ้นไปโอ้โห
Clever ball.
ไม่ได้เลยเฮ้ย
No, that's not going to make it through.
แซะแซะแซะ โจคินครับตามไล่บอลอยู่ครับ
Sergio Busquets.
เสียบลูกนี้เอ้าลอสซี่ได้บอลแตะ เอาจ่ายคืนหลังครับผมลูกนี้เกือบพลาดนะครับผมโรดิเกสยังได้บอลอยู่โรดิเกสโยกโยกโยกกำลังหาเพื่อนอยู่นะฮะจ่ายให้อิลิกิต
Gonzalo Rodriguez. Josip Ilicic.
แล้วก็จ่ายเข้าไปลอสซี่จ่ายขึ้นมาที่เขา
Cuadrado. He takes a shot.
โดยิงโอ้โหลูกนี้ครับหมดจดจริงๆครับการประสานงานของจูเซเป้ลอสซี่กับ
Score!
กัวดาโดครับผม
A resounding drive.
อือหื อ
I can't imagine he's hit many better than that.
เราทักม่วงมหาการเลย ครับเป็นการ
Is it just me, or did he make that look very, very easy?
ประสานงานที่สวยงามจริงๆครับ
That was terrific skill and composure from him.
ครับ
He finished with such aplomb.
จากบอลที่กลางถ่ายมาที่ด้านข้างนะฮะแล้วก็เข้ากลางแล้วก็ตบออกข้างอีกครับเป็นไงฮะแล้วก็หวดลูกนี้ หมดหนทางที่ บาโวจะรับไม่ได้นะฮะ ลูกนี้หมดจดจริงๆครับ อ่า
They now lead by one goal.
ทีที่สามสิบสี่ครับผม Fiorentina ขึ้นนำ
Iniesta.
barcelona อยู่สองประตูต่อหนึ่ง
Messi.
อ้าว โรดริเกสได้บอลอีกแล้วครับโรดริเกสเริ่มเห็นเพื่อนอีกแล้วครับชิปไปนี้หาย ไหมไม่หายนะ
Well played, that got them out of trouble.
ฮะ อยู่ที่มาเจอู
Iniesta.
เจอูจ่ายให้ เอ่ออะไรเนี่ย โอ้โหอ่านชื่อไม่ทันเลยเอา
No, the defence alert and picked out the danger.
จ่ายไปก่อนดีกว่า ลอสซี่ว่าไง
Bursting forward.
ลอสซี่จ่ายลูกนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
It's opened up nicely for him. It's an own goal.
ดูเซเป้ลอสซี่จ่ายมาลูกนี้ครับแต่เป็นการทำเข้าประตูของของใครของ ใครของใครขอดูชื่อหน่อยขอดูชื่อหน่อย
Oh, that is a shame. Sometimes, unfortunately, it happens, but nobody likes to concede a goal like that.
อ่ะมาดูการเข้าทำเข้าประตูตัวเองลูกนี้นะฮะ อ่าลอสซี่ครับผมลอสซี่กำลังว่าจะจ่ายให้กับเพื่อนที่วิ่งขึ้นมาครับโอ้โหลูกนี้ น่าจะเป็นมัชเชลาโน่นะครับเนี่ย เดี๋ยวขอดูหลังก่อนขอดูชื่อก่อน เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมัชเชมันต้องตัวนี้เด็ เออมัชเชต้องเบอร์สิบสี่นี่ อ๋อนี่ มาเตอูเด อ่าเข้าไปเข้าไป ขึ้นนำกันที่ สามประตูต่อหนึ่งแล้วนะฮะ
It was fortuitous to say the least, but it certainly makes things interesting.
บอลจะ
Listen, sometimes you need that little bit of luck in games like these.
สกอร์จะไหลหรือเปล่าครับ เหมือนที่เคยเคย ไหลมานะครับ เนมาจะได้บอลนะฮะแต่ไมกาลิชาร์ดยังแข็งแกร่งโยกหลบเนมามาได้ครับ ไมกาลิชาร์ดลากเลยลากเลยแล้วก็เหลือบเห็นเพื่อนชิปขึ้นไป ลอสซี่
Leaves a long ball into space.
นี่ครับอือ หื
Giuseppe Rossi.
อ
The volley, but he can't put that one away.
คือเหลือบเห็น ลอสซี่วิ่งนี่ผม แบบโยนยาวอย่างเดียวเลยคือเขาสูง ใหญ่นะฮะโอ้โหลูกนี้
Oh, that was great improvisation. He got himself in the perfect position to strike a shot.
ยิงด้วย ขวาข้างไม่ ถนัดนะฮะ อ่ะจะจ่ายไปไหน อ่าจ่ายมาที่เมสซี่ครับโอ้เมสซี่มงได้ครับลูกนี้แต่ไมกาลิชาร์ด
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept.
ก็ตัดบอลมาได้ อ่าบอลอยู่ที่โคดาโดครับจ่ายเข้ากลางให้อิลิกิตอิลิกิตจ่ายให้
Josip Ilicic.
โคดาโดคืนครับ
Cuadrado.
โอ้โหริชาร์ดได้บอล
This goes for a throw-in.
อ้าวนี่เป็นลูกทุ่มนะฮะริชาร์ดทุ่มเข้าไปให้อิลิกิต ชิปนิ่มๆให้เพื่อนได้ไหมไม่ได้ครับผม
Intercepts the pass.
อ้าวมาเทอูเสียบอลอีกแล้วครับ อือหื
It's a good hit.
อปั่นลูกนี้ครับ
Call that wayward would be being kind.
อิลิกิตครับผม อ๋อเป้าหมายของ ผู้รักษาประตูนี่คือ barcelona อย่างเดียวเลยนะฮะ โอ้โหไม่ใช่สิคือเมสซี่อย่างเดียว เลย
Oh, good interception, just what they needed.
บอลอยู่ที่วากัสครับเพิ่งได้เห็นบอลครับไม่ค่อยมีส่วนร่วมเลยฮะ
Josip Ilicic.
ก็ทีมนำอยู่ ครับก็เลยไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่อ่าจบครึ่งแรกไปนะ
No, needed a better ball there.
ครับ
The whistle signals the end of the first half.
ก็เป็นฝั่ง บาร์ เซโลนานะฮะที่ตามหลัง Fiorentina อยู่สามประตู ต่อหนึ่งนะฮะผม
Two goals separate the teams then. It's three one on the score sheet.
ก็นี่คือสถิตินะครับผม ก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ ห้าสิบสามต่อสี่สิบเจ็ด นะครับผม ผมมีโอกาสยิง เจ็ด ครั้ง เข้ากรอบ สี่ ครั้ง เป็นประตู สาม ครั้งนะครับผม ส่วนทาง barcelona ก็ ยิง สอง ครั้งนะฮะผมเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้งก็เป็นประตู หนึ่ง ประตูนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อ่าไม่มีการเปลี่ยนตัวใดๆทั้งสิ้นครับผม ทีมนี้ถือเป็นทีมที่ลงตัว
So the second half kicks off.
บอลอยู่ที่บุสเกตบุสเกตใจไม่ให้โมเนียครับโมเนียจะทำไงโอ้ดึงหลอกนะครับผมดึงหลอกวากัสเหรอครับ ไปเหยียบเป็นไงลูกนี้โอ้โห
Rakitic.
เอ้า
He's caught him there.
ลาคิติกครับผมหงาย
No surprise, it's a yellow card.
เก๋ง โอ้โห
Listen, some players just don't think about the consequences of launching themselves into trouble, and
บาเดสเป็นคนทำฟาวล์นะ ฮะลูกนี้ เสียบโอ้ โห
was a that was a classic example.
แบบไงขาหลังนะฮะโดนขาหลังฮะขาหน้านี่กะเล่นบอลแต่ขาหลังนี่ไปรวบนะครับ ซึ่งอันตรายนะครับการเล่นลักษณะนี้ไม่สมควรที่จะทำอย่างยิ่ง อ่ะจ่ายขึ้นไปให้กับ
Josip Ilicic.
ดิจิตครับผม โยกลงมานี่
Valero.
วาเลโรได้บอลแล้วก็นี่ ครับ
Knocks it through.
โจควินว่าไงจับบอลแล้วก็หวดครับผมอือหือ
Joaquin! Joaquin! He's not taking any risks there.
นะ นะ ชาร์จหมกมาให้กับบาเดส โอ้ถ่ายคืนให้กับริชาร์ด
Micah Richards.
ริชาร์ดจ่ายออกข้างนะครับ
Josip Ilicic.
อ่า ริชาร์ดวิ่งครับ อิลิกิตไม่ให้ครับ จ่ายเข้ากลางให้กับวาเลโรวาเลโรแตะบอลไปหนึ่งทีวาเลโรแตะอีกหนึ่งทีแล้วก็อือหือกำลังจะหวดครับผม
Valero. Some good skills, but ultimately unsuccessful.
อื มเสียบเมสซี่เป็นไง
It's Neymar.
เสียบเนม่าเป็นไง เสียบเนม่าเป็นไง
Rakitic. Messi.
อืมบอลอยู่ที่เมสซี่เมสซี่จ่ายให้อิเนสตาอิเนสตาให้เนม่า
Iniesta.
ครับผม
Neymar, who's just added his name to the score sheet.
เนม่ายังครองบอลอยู่แล้วก็จะให้บุสเกตบุสเกตโดนแซะโอ้โห ลาคิติกโดนเสียบ
Messi.
เมสซี่เมส ซี่จ่ายให้กับมูเนียแต่ไม่
It's through.
ได้นะครับผมเอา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 โรดิเกสแย่งบอลมาได้จ่ายมาให้ที่วากัสวากัสเลยเพื่อนก็โหดขึ้นไปครับ
Pass cut out. Vargas. And now it's been played forward.
โจควินจะไล่บอลได้ไหม
The ball goes through.
เบียดกับอันเวสอยู่ครับ
Trouble looming, but he's able to cut it out.
อือหือนะ เสียบเอาไว้โอ้โหเกือบได้นะ เอาเอาเอา อยู่ไหนวะเนี่ย
Daniel Alves.
อันเวสได้บอลอันเวสจะให้มูเนีย มูเนียโดนบี้อยู่นะฮะแล้วก็ เสียบเข้าไปโอ้โหลูกนี้สองเต็มคู่
Reached the hour mark.
บา เดสจะไปเสียบโอ้โหลูกนี้อันตรายนะฮะสำหรับตัวบาเดสนี่แบบคือได้ใบเหลืองไปแล้วหนึ่งดอก
Fiorentina still not utilising their bench.
อ้าว โคดา โดได้บอลอีกครับ
He's going on his own.
จ่ายเข้าไป ลอสซี่ว่า ไง
Good ball right down the middle.
ลอสซี่ตบเข้ามาครับอือไม่ผ่านครับผมจะ ตบให้มากับโจควินนะครับ
Giuseppe Rossi spotted the ball being played and did well to reach it, but that's about as good as it got.
ผม โจควิน ไล่บอล เอาลอสซี่ไล่บอล
Jordi Alba.
ลิกิตไล่บอลเอาไหลชาร์จแซะมาได้ลิชาร์จแซะบอลมาได้ฮะแล้วก็ยัง
Neymar.
ไล่เลี้ยงบอลอยู่ฮะยังไม่ส่งส่งให้ครับ อือหื
Daniel Alves.
อจะให้โจอาควินนะฮะแต่ไม่ได้ครับผม
Sergio Busquets.
เอาบุตเกตเสียบอลให้อิลิกิตครับผมอิลิกิตจ่ายเข้าไปให้
Joaquin.
อือหือนะ
Away from the danger area now.
โอ้โห บอลมันเร็วครับผมพากไม่ทันเลย อ่ะอิลิกิตยังได้บอลอีกที ยัง
Josip Ilicic trying to keep hold of it, but it's hardly easy.
โยกอยู่ที นึง ยัง โยกอีก เอาให้กับลอสซี่ล
Here's Giuseppe Rossi.
อสซี่พลิกแล้วก็ โอ้โหจะจ่ายให้โคดาโดครับลอสซี่แซะอือหื
Sergio Busquets clears it this time.
อ โรดิเกสจ่ายคืนหลัง ไว้ก่อนครับ
And he chooses the option of the back pass.
ลูปาเจลลี่ครับ อ่าไม่ค่อยได้สัมผัสบอลนะฮะนี่ฮะลงมาโยกเล่นฮะ ยังไม่มีใครเข้าบอลก็จ่ายกันนิ่มๆ
Josip Ilicic.
เอาอีกแล้วอีกแล้ว อ่ะ จ่ายบอลไปด้านข้างให้กับไมกาลิชาร์ดไมกาลิชาร์ดเห็นเพื่อนก็จ่ายเข้ามาอิริกิต
Micah Richards. Josip Ilicic.
เห็นเพื่อนเหมือนกันครับโอ้โหไม่ผ่านครับลูกนี้เสียบเข้าไปหงายเก่งครับหงายเก่ง
Iniesta.
โอ้โหไม่เอาบอลแล้วเสียบเข้าไปอีกโอ้โห
Josip Ilicic with the foul.
อื ม
It's Neymar.
ในมาโดนแซะลูกนี้ครับอือหือเจ็บไหม
The ball's out of play.
ล่ะ
In he goes, and that's a good tackle.
เอาไม่ เจ็บนะฮะ Good tackle นะครับผมเป็นการเข้าบอลที่แบบ
Badelj.
ใสสะอาดโปร่งใสฮะ
Valero. They get it forward.
ลอสซี่ได้บอลลอสซี่จ่ายให้โจควิน โจควิน
Joaquin.
ตบเลยลูกนี้ อือหื
The keeper puts it behind.
อ ตามน้ำไปนะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้นะ ครับผม
It's going to go a long way.
อ่าจ่ายกลางให้บาเดส บาเดสโยกไปหนึ่งที
Badelj.
แล้วก็ยิงแม่ง เลยอือหือ
And a strike from distance.
น้ำ หนักไม่พอนะ
Oh, that was a real chance to extend their lead.
ครับผม ลูกยังช้าไปนะครับ
Well, if they don't get the job done from here, he'll look back on that moment and know he should have made it a three-goal cushion.
เข้ามือบาโว บาโว ถ่ายบอลมาที่อัน เวสอันเวสโดนเสียบนะอือ หือ
Should have finished things off.
นะ ยืนจะเสียบเข้าไปลูกนี้
Rakitic.
บาเดสแซบบอลมาได้ เอ้า เอาบอล จ่ายมาที่แมสซี่
Here's Messi.
แมสซี่จ่ายให้เนย์ม่าร์ครับ
Here's Neymar.
เนย์ม่าร์ลูกนี้ว่าไง โอ้โห เนย์ม่าร์โดนเสียบลูกนี้ครับ
And the whistle's gone, but it's for a foul.
โอ้โห ฟาวอีกแล้วนะครับ ผมเจ็บไหมเนี่ย
A yellow card.
อื ม
No cause for argument there. Well, it would appear he's in considerable discomfort.
โรดริ เกซก็โดนใบเหลืองไปนะฮะ คือการเข้าบอลลูกนี้ก็คือแบบเล่นที่บอลนะครับ
And there's obvious concern on the faces of his teammates.
แต่คือแบบ เอ่อ เนย์ม่าร์เขาแบบโดนแซะมาแล้วรอบนึงฮะ ก็เลยมีอาการบาดเจ็บต่อเนื่องนะครับผม ก็ได้ลูกฟรีคิกครับ จะยิงโดยลิโอเนล แมสซี่
Messi!
แมสซี่ยิงไปข้าม คานไปเยอะเลยครับลูกนี้โอ้โห
That was really close.
ไม่ได้ลุ้นเลยฮะ
Well, when he struck that, he must have thought it was going in.
โอ้โห
Such are the margins of success and failure in this game.
อาจจะสูญเสียความมั่นใจไปนะฮะ สำหรับทีมที่แบบโดนขึ้นนำอย่างนี้
That was so close.
อ่า มีการเปลี่ยนหลุยส์โซเลสลงมาแทนเนย์ม่าร์นะครับ ทางฝั่ง FC Barcelona อ่า เดี๋ยวผมก็จะจ่ายบอลมาใกล้ๆที่กับ นี่ครับ คนนี้คนที่เสียบเนย์ม่าร์เมื่อกี้
Stefan Savic.
เรียกว่าเซวิกนะครับผม ก็ลากบอลไป ก็จ่ายออกข้างไป กับวากัส
Vargas.
วากัสก็โยนข้ามฟากมาครับ อ่า ถ่ายบอลมาที่ไมการิชาร์ด
Micah Richards.
การิชาร์ดถ่ายบอลเข้า กลับหลังฮะ
Stefan Savic.
แล้วก็เข้ากลางมาให้บาเดส บาเดสถ่ายบอลเข้าไปให้วาเลโล
Valero.
วาเลโลโยกโอ้จะโยกไม่หลบบุสเกต
Barcelona have possession again.
นะครับผม บุสเกตแย่งบอลได้โดนเสียบลูกนี้ขาคู่ โอ้โห ฟาว อีกแล้ว
Badelj gives away a free kick.
โอ้โห นี่แฟเอ้า
The referee had no choice there. A second yellow card, and off he goes.
บาเดสผมโดนใบ เหลืองที่สองครับไล่ออกไปเลยลูกนี้ โอ้ no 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 no
Fiorentina will now be forced to play the rest of the match with just ten men.
อืม เรามา ดูลูกนี้นะ ก็นี่ครับ บอลเห็นเห็นนะครับ อะไรกันเนี่ย
Well, some players not happy with that challenge, and they're getting very involved with each other here.
โอ้โห เล่นอย่าง นี้ ยังดีเนี่ยที่นำอยู่ไม่งั้นนี่ตายเลยนะที่ยี่แปดสิบห้าครับผม Fiorentina ยังนำ barcelona อยู่ครับ เดี๋ยวไปบวกเลยดีกว่า
Valero.
วาเลโลได้บอล วาเลโลจ่ายคืนเข้าไปให้กับโจควินโจควินตบเข้ากลางให้
Joaquin. Josip Ilicic.
อิลิกิต อิลิกิตจ่ายมาให้กับลอสซี่ ลอสซี่แทงตามช่อง
Joaquin.
โจควิน อือหื
An interception.
อ
Cleared away to safety.
เมื่อกี้โจควินเกือบได้นะฮะ อ่าทุ่มเข้าไปใกล้ๆครับ โจควินได้บอลตบเข้ากลางให้กับอิลิ
Joaquin.
กิตอิลิกิตโยกมาหนึ่งทีแล้วก็ยิงแม่งเลยโอ้โหบอลฉลับลูกนี้นะครับ
Can he put it away?
อือหือ
Moved away in a fairly no-nonsense fashion.
เอาบอลอยู่ที่ซัวเรสครับซัวเรสทำอะไร
On his own. A chance for Barcelona.
ซัวเรสโดนแซะ เสียบลูกนี้เน่า
Little in the way of subtlety in that tackle.
ขี้ครับผม
Stefan Savic with a challenge and given away a foul.
โอ้เอ้า ตายแล้ว เหลืองสองอีกแล้วครับสำหรับ
Is the referee going to his pocket?
เซ วิตผม
Yes, he is, and he's off.
โอ้โห ลูกนี้
Stefan Savic must now face the long, lonely walk down the tunnel.
เจ็บทั้งเนย์ ม่าเจ็บทั้งซัวเรสเลยนะฮะเอาตายแล้วผมโดนใบเหลืองไปสองคนส่วนเวลาเจ็บสองนาทีนะครับผม สกอร์ยังเป็น Fiorentina ที่ขึ้นนำอยู่สามประตู ต่อหนึ่ง
Full-time whistle
โยกเข้าไป
within sight.
อ่ะ เอา
So there it is, and that concludes today's contest.
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลานะครับ ผม
The result has matched their outstanding display today.
ก็เป็นทางฝั่ง barcelona นะครับ ที่ชนะ
They've won this game in such a convincing manner.
เออ เป็นฝั่งฟิออเรนติน่าที่
The fans will be absolutely delighted with the result, I feel.
ชนะ barcelona ไปสามประตูต่อหนึ่งนะฮะ โหพาผิดพาถูกนะ
I think some of the players are going to be a bit sore after that.
โอเคครับผม
There was so much passion and commitment out there.
ก็เดี๋ยววันนี้มา เล่นให้ดูกัน
I can't remember anyone shirking a tackle.
แก้คิดถึง ครับ เพราะช่วงนี้รู้สึกงานยุ่งๆ ก็เลยไม่ค่อยได้มาอัพคลิปกันสักเท่า
Thanks to co-presenter Jim Beglin.
ไหร่ ไว้ ติดตามผมในคลิปต่อๆไปนะครับผม
That brings to a close our coverage this afternoon.
ส่วนวันนี้ผมนายลาสเลิฟ ขอตัวครับผม